ช่องของเราเป็นช่องที่นำเสนอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต และความสุขในความทรงจำกับศิลปินดาราที่ท่านชื่นชอบ หากถูกใจในการนำเสนอช่องของเรากดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ
ตอนที่จริงๆเจอกันแรกๆเนี่ย
ค่ะ
คือเขาเขาจีบคุณแหม่มด้วยวิธีการทำอาหารโชว์หรือเปล่า
ไม่
ไม่เหรอ
ไม่เนาะ
เคยทำหนหนึ่งก็ทำอันนี้แหละ
เคยทำหนหนึ่ง ก็ทำอันนี้แหละค่ะที่เขาทำให้
งั้นงั้นไม่ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ที่เสน่ห์แบบปลายจวักที่คุณไปแบบ ไปหลงไหลเขาตรงนั้น
อุ๊ยไม่หรอกค่ะ ก็อันนี้อันนี้ก็เป็นเป็นส่วน
แล้วเขา
ส่วนเพิ่มที่เราได้เปรียบ
แล้วแล้วจริงๆแล้วเขาจีบคุณยังไงเพราะว่าคุณแหม่มเป็นเป็นซูเปอร์สตาร์เนี่ยแล้วหนุ่มๆนักธุรกิจอะไรเงี้ยก็แอบชอบกันทั้งบ้านทั้งเมืองเนี่ยแล้วเขามายังไงอะ
เขามาแบบแบบเขาไม่รู้จักเราว่าเราเป็นใคร
อ๋อ
ก็เลยเป็นอีกแบบหนึ่ง
คุณไม่ดูละครเลยฮะ
ไม่ดู
ไม่ดูไม่เคยดูไม่ดูเลย
ไม่มันต้องเคยดูบ้างคือคนเขา
ก็เพิ่งมาดูเนี่ยฮะ
เขาเป็นคนที่จริงคุณไม่ดูละครก็ต้องรู้อะ
ก็รู้รู้ว่าเป็นใครแต่ว่าไม่เคยติดตาม งานที่เขาทำ ไม่เคยดูละครเขามาก่อนแต่รู้ว่าเขาเป็นนักแสดงอยู่ในประเทศไทยแต่ว่าไม่
ฮะ ฮะ
ค่ะ
ไม่ไม่ไม่เคยติดตามผลงานเขาเลย
อ่ะแล้วใครแนะนำให้รู้จัก
เพื่อนเพื่อน
เพื่อนของเพื่อนเพื่อนเพื่อนกันเพื่อนเรากับเพื่อนเขารู้จักกันก็เลย
อ๋อ ฮะ
ก็เลยไป blind date เลย
ค่ะ
ครับเขาต้องมีมีอะไรที่เอ่อดึงดูด ดึงดูดตัวคุณเข้าไปชอบเขาคิดว่าเป็นอะไรตั้งแต่ตอนแรก
คือต้องบอกก่อนว่าช่วงที่เราเจอกันเนี่ยเป็นช่วงที่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นแบบเด็กๆหรือวัยรุ่นมันก็เป็นช่วงโตพอสมควรที่พร้อมจะมีครอบครัวได้ด้วยซ้ำนะคะเขาก็จะธรรมชาติแล้วก็ไม่รู้เธอจะดาราเธอไม่ดาราฉันไม่รู้จักหรอกแต่ฉันก็อย่างเงี้ย
อืม อืม ไม่มีมาก ฮะ ฮะ
แล้วจะแต่งตัวยังไงก็แต่ง
อืม
ตัวเขาอะนะคะก็ก็จะธรรมชาติมาก
ฮะ ครับตอนนั้นคุณคิดว่าคุณมีความหวังไหม
ไม่ไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นนะฮะ แต่ว่า พอเจอหนแรกมาทานข้าวกันเนี่ย
อืม
ไม่ไม่ได้คิดอะไรคือคือแต่พอเห็นปั๊บก็รู้ว่าเห็นตัวจริงแล้วก็
เออ
ต้องต้องยอมรับว่า
<laughs> สวย
เป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดที่ผมเคยเห็นในโลกนี้
สวยสวยอ่าสวย
โอ้โห
เขาเริ่มมีความโรแมนติกหรืออะไรมากขึ้นไหมคือแบบมันเปลี่ยนจากตอนแรกถึงตอนนี้มันเปลี่ยนไปมากแค่ไหนน้อยลงหรือมากขึ้นหรือยังไง
เปลี่ยน มันก็ต้องน้อยลงเป็นธรรมดา
ไม่แต่ตอนแรกเขาโรแมนติกหรือเปล่าล่ะเขาแบบชวนไปดินเนอร์มีโรยดอกเพราะว่าเวลาผมดินเนอร์ผู้หญิงเนี่ยผมผม
คุณโรยดอกกุหลาบเลยเหรอฮะ
ผมว่าดอกกุหลาบวางบนโต๊ะ
โอ้ยอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้โหคุณโรแมนติกมาก
ใช่ใช่จริงคุณควรจะเจอผมตอนแรกแต่ว่าคืออย่างนี้
<laughs> ทำไมยังไม่มีแฟนอ่ะ
ไม่ ไม่ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าคือเออแต่ตอนแรกเขาไม่โรแมนติกอะไรยังไง
คือเขาเขาก็โรแมนติกตามตามเอ่อพอสมควรไม่ได้มากมายเพราะเราก็จะไม่ชอบอะไรเลี่ยนๆอุ้ย
เคยให้ดอกไม้คุณบ้างหรือเปล่า
เคยหนเดียว
เคยหนเดียว
เฮ้ยอย่างนี้แย่
<laughs> หนเดียว
ถ้าผมจีบนางเอก caliber ขนาดนี้เนี่ยดอกไม้ต้องคือ อย่างน้อยอาทิตย์ละหนนะฮะ
ไม่แต่อยากให้ทำความเข้าใจใหม่ว่าว่า บางทีไม่รู้อาจจะช่วงเวลาที่เราเจอกัน เราไม่ได้เป็นแบบกิ๊กกักสาวๆแล้วหรืออะไรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเหล่านี้มันก็เลยกลายเป็นเรื่องรอง
ครับ
ไม่ได้แบบบางทีเฮ้ยให้ให้ถี่ๆก็เริ่มเริ่มงงเอ๊ยยังไงเนี่ยให้อะไรกันนักหนาเนี่ย
อืม ฮะ
แล้วเราก็ไม่ได้เป็นคนแบบ
งั้นก็
เห็นความสำคัญกับอะไรนี้นะคะ
งั้นอ่ะจริงๆแล้วโรแมนติกเนี่ยต้องโรแมนติกในช่วงเอ่อช่วงเวลาพิเศษนะฮะรายการเป็นปลื้มเป็นช่วงเวลาพิเศษนั้นผมเชื่อว่าเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมก็จะว่ามีมีเป็นมีเซอร์ไพรส์เนี่ยเป็น
อะไรเนี่ย
นี่คือคือ
โอ้โห
อุ๊ยตายตายแล้ว
อันนี้เขาขอมาขอบคุณมากครับ โอ้โหนี่ใหญ่มากนะ
ใหญ่มากเลยอันนี้
ตาย
อันนี้คืออันนี้คือทางคุณบีบีเขาอัดนั่นมาเองจัดมาเอง
อันนี้ ฮะ ฮะ สำหรับอีก สองสาม ปีข้างหน้าเลยนะ อันนี้มันใหญ่มาก
คุณยังให้อย่างนี้เดือนละหนอย่างน้อยอ่ะ
แล้วฮะโอเคโอเค จะพยายามต่อจากนี้ไป
คือ
ไม่เป็นไรหรอกขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะโอ้โหขอบคุณนะคะ
อ่ะ
แต่อันนี้มันไม่มีดอกกุหลาบนะ
ตายแล้ว
ไหวไหมจ๊ะ
ไม่เป็นไร
ต้องอธิบายความหมายหน่อยว่านี่เป็นยังไงนี่สีเชิญเชิญนั่งก็ได้
อ่า
อ่านั่งใหม่
นี่มันดอกลิลลี่ฮะ
ดอกลิลลี่เหรออ๋อแต่ก็สวยดีนะแบบ
ค่ะ
แหม่มเขาชอบดอกลิลลี่
ใสๆ
ใช่
อ๋อ
โอ้โหนี่โอเคโอเคเป็นปลื้มเป็นปลื้มค่ะเป็นปลื้ม
น่ารัก ทำกับข้าวแล้วก็เออ
เออนานๆทีนานๆที
แต่เขาไม่ค่อยเน้นถึงเรื่องของเอ่อเทศกาลหรืออะไร
นานๆที
อืม
เท่าไหร่
ฮะแต่จนถึงทุกวันนี้ชินหรือยังกับบทบาทที่เอ่อเนี่ยเป็นเป็นแฟน
ก็ชินนะฮะ
อืม
ก็ไม่ได้ไม่ได้เคยคิดว่าเขาเป็นเอ่อเห็นเขาเป็นดาราภาพยนตร์หรือหรืออะไรก็ตามคือผมก็เห็นเขาเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ที่สวยแล้วก็มีบุคลิกที่ดีที่ที่ที่สง่าเป็นพิเศษ
ครับ อืม
ก็ก็ต้องสำหรับผมก็เป็นคนที่พิเศษในชีวิตผมจริงๆก็ก็เลย
อืม
ก็เลยมีความสุขอยู่ด้วยกัน
มีช่วงหนึ่งมีมีจริงๆมีช่วงหนึ่งตอนที่ข่าวมาแรกๆเนี่ยมีคนมาบอกผมว่าบีบีตอนนั้นมี
มีภรรยาแล้ว
มีครอบครัวแล้วคุณเชื่อคนที่พยายามออกมานั่นเขาไหม
พูดจริงๆไม่เชื่อเพราะเราเราเราคบกันมาเราอยู่กันมาเราก็เราก็เข้าใจในเรื่องของวงการ
อืม
ในส่วนของเรื่องข่าวนะคะที่มันจะต้องมีแบบโอเคระบายสีแต่งแต่งแต้มให้มันดูน่าสนใจให้มันดูสะดุด
ครับ ครับ
แล้วในขณะเดียวกันในส่วนของตัวเขาเราเราเราคบกับเขามาเขาก็ไม่ได้มีไม่ได้มีพฤติกรรมหรือไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นพิรุธเลย
อืมอืม
มันก็ไม่มันก็ไม่แล้วเราก็ต้องมั่นใจในในคนของเราอะ
แล้วงั้นทุกวันนี้ก็ไม่ไม่มีไม่มีเรื่องยังเจอโดนแบบก็สิบอะไรไหมหรือไม่มีแล้วช่วงนี้
ไม่ทราบนะคะเพราะเราก็ไม่ได้ไม่ค่อยได้
ตาม
ไม่อ่านไม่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 ได้ไปอ่านหรือไปอะไรอยู่แล้ว
ตามอ่านเท่าไหร่
นะฮะพูดถึงธุรกิจนิดนึงที่เกาะกระดานเป็นยังไงที่ไปทำนี่เป็นอะไรเป็นรีสอร์ท
เป็นเป็นรีสอร์ทฮะเป็นโรงแรมเอ่อก็สร้างถือว่ามาห้าสิบหกสิบห้องวิลล่าเป็นวิลล่าก็ก็แหม่มเขาเขาชอบเขาชอบเขาชอบอยากมีธุรกิจทำโรงแรมนะฮะก็
อืม แต่อันนี้เป็นเอ่อเป็น boutique hotel แบบ
ก็เลยถือโอกาส ครับใช่ฮะใช่
มัน สไตล์ไหนคือเกาะกระดานนี่มันเงียบๆไม่ค่อยมีคนไปทำ
มันเงียบแต่ว่าสวยเป็นเกาะที่สวยที่สุดที่ผมเคยเห็นในเมืองไทยว่า
มีโรงแรมอื่นที่นั่นยังฮะ
ยังไม่มีฮะยังไม่มีจริงๆนะฮะ
อันนี้คุณตั้งชื่อว่าอะไรเนี่ย
The Seven Seas Resort
The The Seven Seas
ใช่ฮะใช่
เอ่อฟังดูแล้วจะ อ่าสไตล์คือไปแล้วรู้สึกว่าแบบหลุดโลกไปเลยอ่ะไม่เหมือนที่อื่น
ใช่ ใช่สวยมากน้ำใสปิ๊งจริงๆ
อ่าน่าจะถ้าคนจะไปเที่ยวเนี่ยเขาจะไปได้อยู่ไปอยู่ได้เมื่อไหร่แล้วเปิดหรือยัง
เอ่อตุลาฮะตุลาเปิดตุลานี้ฮะปีนี้เปิดละ
ตุลานี้ Seven Sea Resort
ถูกต้องฮะขอเชิญพี่น้องทุกคนมามา
เชิญพี่น้องทุกคนเลย
มาดูด้วย
แต่อันนี้จะจริงๆแล้วจากคุณที่เคยทำก็คือ S เอ่อ เอส จี Development
ใช่ฮะ
อันนั้นที่คุณบีบีบริหาร
นั้นทำหัวหินฮะ
อันนั้นขายหมดแล้ว
อันนั้นขายหมดแล้วเรียบร้อยแล้ว
เพราะว่าคุณรู้ว่าคุณคุณบางคนเนี่ยนะผมตลกมากบางเรื่องเนี่ยบางทีเนี่ยสมมติสมมติบางบางบางคนเขาอาจจะไม่ชอบคุณแหม่มอยู่เนี่ยนะ
ค่ะ
เขาหาเรื่องไปไปแขวะคอนโดคุณบอกว่าขายไม่ดี
อืม
มีช่วงหนึ่งคุณเจอคุณเจอเรื่องเนี้ย
มีมี
ก็จำได้ว่ามีบ้างนะฮะ
อ่าอ่า
มีมีมี
แต่ก็ไร้สาระก็ไม่ได้คิดอะไรมาก
งั้น งั้นรายได้โอเค
ไม่มีปัญหาฮะพออยู่ได้ฮะ
ขายขาย ขายหมดไปแล้ว
กลัวกลัวขายดีมากเกินไปเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะยิ่งรวยไปกว่านี้แต่ว่าตกลงเดี๋ยวผมจะลองไปอุดหนุนนะฮะตุลานี้ใช่ไหม
ฮะ ตุลานี้ฮะตุลานี้เชิญฮะหาแฟนได้เชิญเชิญเลย
นะฮะเอ่อก็เนี่ยผมรออยู่เนี่ยว่าคนนี้คือรู้จักนางเอกทั้งวงการเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะแนะนำให้
ครับครับต้องให้ต้องให้แหม่มก็ช่วยแล้วอันนี้
อ่า ครับครับ
หลังจากที่ท่านได้รับชมคลิปวิดีโอนี้จบแล้วทุกท่านจะมีความสุขความอิ่มเอมใจพร้อมกับรอยยิ้มกันนะคะ